เอาล่ะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Yohaha Hello กันแล้วนะครับ หายไปประมาณสัปดาห์หนึ่งเนาะสัปดาห์หนึ่งกับอีกวันหนึ่งใช่ไหมประมาณนั้นนะครับผมติดธุระนะแต่ว่าก็กลับมากับของเล่นของ Kamen Rider Gavv อีกแล้วนะครับผมก็วนๆนี่แหละตามที่บอกแล้วก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่าง ก็จะเป็นของที่เพิ่งออก เพิ่งเข้าไทยแล้วกันนะเพราะมันออกมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมกับเจ้าตัว นี้นะครับ จะเป็น DX HENSHIN BELT BITTER GAVV and GOCHIZO Holder Set นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของ Kamen Rider Bitter Gavv นะครับผมหรือว่า Gabu ขมนั่นเอง เพราะว่าคำว่า Bitter นี่มันแปลว่าขมนะครับ ก็ตอนนี้ผมตัดสินใจ pre ไปเนี่ย เพราะว่าเห็นว่ามันเท่มากๆเลยนะ ยิ่งแบบ base ของมันเนี่ยเน้นเป็นสีแดงกับสีดำแล้วแบบ ดีไซน์ก็ สุดเท่นะครับผมตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าลูกเล่นมันจะน้อยขนาดนี้นะครับ บอกก่อนเลยว่าตอนที่เล่นเนี่ยผมผิดหวังมากๆนะครับผมตั้งแต่เห็นคลิปรีวิวแล้วนะครับ แบบ ทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะมันไม่ค่อยต่างกับตัวของ Valen Buster เลยนะครับ ถ้าอยากรู้เป็นยังไงก็ลองดูในคลิปนี้ดูนะครับ ว่ามันน้อยจริงๆนะหน้ากล่องนะครับผมก็จะเป็นหน้าของ Bitter Gavv นะครับหันหน้ามาอย่างนี้เท่มากเลย อยากได้ Figuarts แล้วนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ให้มาในกล่องนะครับ คร่าวๆ ก็จะมีตัวเข็มขัดแล้วก็ตัว holder นะครับ แล้วก็มีชื่อสินค้า DX นะครับผม HENSHIN BELT Bitter Gavv แล้วก็มีโลโก้ของ Gavv นะครับผมมีเสียงมีไฟ Bandai Bandai Namco นะครับผมแบบนี้ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็น SET CONTENT นะครับว่าให้อะไรมาบ้างนะมีเข็มขัด คุชิโซ2อันนะครับผมมี holder แล้วก็มีคู่มือใครอยากดูวิธีเล่นก็สแกน QR code เอานะครับผมด้านบนตรงนี้นะครับผมก็เหมือนของกาบุนะก็จะมีบอกว่าคุชิโซมีอะไรบ้างในกล่องนะครับผมมีชื่อภาษาอังกฤษนะแต่ว่าในกล่องนี้ผมลืมพูดถึงกล่องเลยนะครับผมกล่องนี้นะครับผมไซส์เท่ากับตัวชุดเล็กของกาบุปกตินะครับแต่ว่าของที่ให้มาเนี่ยเท่ากับกาบุชุดใหญ่ นะก็นั่นแหละมันก็ยิ่งทำให้ผมสงสัยกว่าเดิมตั้งแต่คลิปเข็มขัดกาบุนะครับว่าทำไมชุดใหญ่ของกาบุจะต้องให้ กระดาษมาเพิ่มความยาวของกล่องด้วยนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งที่ SET CONTENT พวกรังกระดาษข้างในเนี่ย มันใช้ รูปแบบเดียวกันนะครับทั้งชุดเล็กชุดใหญ่แล้วก็อันนี้ก็ยิ่งพิสูจน์แล้วว่า ถ้าให้ไซส์มันเท่ากับชุดปกติก็ทำได้นะครับ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกัน ด้านนี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะโชว์ด้านข้างกล่องนะเวลาใส่เข้าไปแบบอย่างนี้นะไม่ได้ตั้งแบบนี้นะก็จะโชว์แบบนี้ได้นะครับผมจะมีหน้าของ Bitter Gavv แล้วก็ตัวสินค้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลูกเล่น คร่าวๆนะครับว่าเล่นกับอะไรได้บ้างนะเป็นแปลงร่างท่าไม้ตายนะครับผมเล่นกับ Vulcan Gochizo นะครับVulcan Spicy นะครับแล้วก็ตัว Baki Baki Stick แล้วก็วิธีการเล่นกับ Gochizo Holder นะครับผมแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับกล่องนี้เดี๋ยวมาดูของข้างในกล่องกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมที่ได้มาในกล่องก็คือมาไม่ทันนั่นเองนะครับผมสาย นะก็จะเป็นสีดำนะครับโมเดลกับทั่วๆไปนะกีส แล้วก็ของกาบุนะครับผมก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำนะแบบนี้นะครับผมก็มี L นะครับฝั่งซ้าย นะ R คือฝั่งขวานะครับแบบนี้ ต่อมานะครับผมจะเป็นล็อกหลังนะครับก็จะเป็นสีดำนะแบบนี้ ต่อมานะครับผมในส่วนสายสุดท้ายก็จะเป็นตัว holder นะครับหรือว่าที่ห้อยข้างนั่นเอง จะเป็นสีดำมาเลยนะครับผมแล้วก็มีแขนเนาะ แต่ผมรู้สึกว่าตรงแขนเนี่ย ดูจะแน่นกว่าของกาบุ นะครับ นี่จะเป็นของกาบุนะครับผม เทียบกันข้างๆแบบนี้เลยนะครับนะ โมเดลกันเลยนะครับแต่ว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ยังไม่มีบทบาทของเจ้าตัวนี้ออกมาเลยนะครับผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าบทบาทของเจ้าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเอาไว้เก็บคุจิโซแล้วเนี่ยจะทำอะไรได้อีกนะครับ ในเรื่องก็ไม่ได้โชว์ให้ดูชัดๆว่าใช้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับผมจะเป็นกุจิโซนะครับตัวแรกก็จะเป็น Vulcan Gochizo เอ้ย Vulcan Spicy สินะครับก็หน้าบูดๆแบบเยิ้มๆนะครับแบบ dark ยามิกาชินะครับผมของขนมแบบมืดๆนะตัว base ก็จะเป็นตัวแบบม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินแบบ clear นะครับผมเปิดออกมาโบ๊ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าแบบแลบลิ้นแบบ โหดๆมาเลยนะครับผมติดเชื้อสักอย่างหนึ่ง Apocalypse <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัว Sparking Gummy นะครับก็มีโซ่มาเลยนะครับผมหน้าโหดๆมีไฟนะครับมีชื่อ Sparking Gummy แล้วก็มีโคล่าตรงนี้นะครับผม ตัว parts เนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำ clear นะครับแล้วก็มีกากเพชรมาด้วยนะคิระคิระนะครับผมเปิดโบ๊ะออกมาก็จะเป็น ยิงฟันแบบมีเขี้ยวนะครับผมเหมือนดราคูล่าเลยแล้วก็หน้าตัวนี้เหมือนตัวละครซาริโอยังไง <laughs> แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นออกสีน้ำตาลเหมือนโคล่านะครับผม สุดท้ายนะครับผมที่ให้มาในกล่องก็จะเป็นตัว Henshin Belt Bitter Gabu นะครับผมสีก็ของเล่นอยู่เหมือนกันแต่ว่าเท่นะครับเริ่มจากตัวสีเบสของมันเนี่ยจะเป็นตัวสีม่วงนะครับไม่ได้เข้มมากเนาะแล้วก็ตัดกับสีดำนะครับผมมีสีชมพูแซมเข้ามานิดหน่อยนะครับผมก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันสีเข้มกว่าตัวกาบุนะครับแล้วก็มีลูกตา3ตามีสกรีนสีเงินตรงนี้ด้วยนะครับผมแอบมีกากเพชรเล็กน้อยนะเห็นวิ้งวิ้งไหม แบบนี้นะครับผม ทุกอย่างก็เหมือนกาบุเลยนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ นะตอนถอดก็ กดแล้วก็ดึงออกมานะครับเหมือนกันเลยนะเดี๋ยวลองเอามาเทียบกันดูนะครับกับของกาบุ อันนี้ก็จะเป็นของกาบุนะครับผมสีแดงเนาะจะสังเกตว่าลิ้นกับปุ่มกดอย่างที่ผมบอกไปว่าของ Bitter Gabu เนี่ยมันจะเข้มกว่า นะครับผมแล้วก็กาบุเนี่ยจะมีแค่2ตาแต่ว่าของ Bitter Gabu เนี่ยจะมี3ตานะครับผม แล้วก็ลูกเล่นที่หลายๆคนน่าจะสนใจก็คือการเปลี่ยนหน้ากากนะครับผมก็คือกดตรงนี้เนาะแล้วก็ดึงออกมาใช่ไหม ออกมาเหมือนกันแล้วก็สลับกันใส่นะครับผม แบบนี้ นะก็เท่ไปอีกแบบ นะครับผมแบบนี้นะด้านหลังแบบนี้นะครับเวลาเปิดก็ นี่ปิด อย่างนี้นะครับ ก็ได้นะครับแต่ว่าจะ ออกเป็นแบบ แบ๊วๆนะครับผม นี่แบบนี้ นะ อีกอย่างหนึ่งที่จะอดเปรียบเทียบไม่ได้ก็คือ จิโซทั้ง2ตัวนะครับผมระหว่าง Poppin Gummy กับ Sparking Gummy นะครับอันนี้จะเป็นแบบ เรียบๆเนิบๆนะครับอันนี้ก็เข้มๆมาเลยนะครับผม นี่ต่างกันประมาณนี้นะครับผม ฟันก็จะมีบนล่างเลยนะของ Bitter Gabu อันนี้มีฟันด้านบนด้านเดียวนะครับ ข้างหลังแบบนี้ ต่อไปนะครับผมระหว่าง Vulcan กับ Vulcan Spicy นะครับ ถึงแม้ว่ารูปร่างมันจะต่างกันนะครับผมทั้งสีทั้งสติกเกอร์แต่ว่า ตัวแผงวงจรนะครับเป็นแผงเดียวกันนะครับผมก็จะเอาอันนี้ไปเล่นกับกาบุก็จะเป็นตัว Vulcan เฉยๆ นะครับนะต่างกันก็แมวขายแบบนี้แหละนะครับ ดูของกับเปรียบเทียบของเสร็จแล้วก็มาประกอบสายกันเลยนะครับผมขั้นแรกก็ เอาตัวล็อกหลังนะครับผมสอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาสายนะครับผมมา ติดตามล็อกตามขนาดที่คุณผู้ชมต้องการนะครับแล้วก็ตัวล็อกหลังก็เลื่อนไปติดข้างหลังแบบนี้ นะครับผมแล้วก็เอาตัว Gochizo Holder นะครับ นี่มาใส่ แบบนี้ เอาเข็มขัดมานะครับผมแล้วก็ ปุ๊บ L ฝั่งซ้ายนะครับผม แล้วก็ R ฝั่งขวา แบบนี้ก็จะได้เป็นเข็มขัดของ Bitter Gabu แล้วนะครับแบบนี้ นะครับผมมาผมก็จัดใส่ฐานเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลองเปิดสวิตช์กันดูนะครับ จะเป็นเสียงแบบหลอนๆนะสยองขวัญหน่อยนะครับผมเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง ลืมบอกไปนะครับผมว่าตัวนี้ใช้ถ่าน 3A 3 ก้อนนะครับผม เดี๋ยวลองกดปุ่มดูนะครับ ก็จะเป็นเสียงเรอนะครับแล้วก็มีเสียงแบบ feel เหมือนไฟฟ้าช็อตนิดนึงนะ อุ้ยนี่ของจริง <laughs> ลองหมุนดูนะครับ ก็จะให้โทนเสียงที่แหลมกว่านะครับผม แบบนี้นะแล้วก็ระหว่างกดเรอเนี่ยสามารถกดขั้นได้เหมือนตอนท้องร้องของกาบุเลยนะครับ แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวไปลองเล่นกับโกจิโซกันดูนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผมตัว Sparking Gummy ก็จะเป็น Sparking Gummy Yummy นะครับผมเดี๋ยวมาดูท่าไม้ตายกันนะครับ ก็จะเป็น Sparking Gummy End นะครับผมแต่ว่าเสียงระเบิดตอนท้ายที่มันพิวขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเสียงระเบิดที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละนะครับเสียงเดิมทุกครั้งเลยนะครับผมเริ่มเอียนแล้ว นะฟังเสียงตอนดึงนะครับ ก็จะ feel เหมือนแบบเสียงโซปราโนเนี่ยร้องขึ้นมาโซปราโนก็คือเสียงสูงเนาะของผู้หญิงอะ ร้องออกมานะครับผมมีสั่นๆด้วยนะ vibrate นิดนึงนะครับผมเพราะดีนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น Vulcan Spicy นะครับ Candy นะครับไฟสีน้ำเงินน้ำเงิน จะเป็น Bite Candy นะครับ ก็จะเป็นเสียงของ Vulcan Spicy Yummy นะครับถ้าไม่ตาย ก็จะเป็น Devour Candy นะครับ Devour ที่แปลว่ากลืนกินนะครับเขาก็คือกลืนกินลูกอมนั่นเองนะครับ ก็จะมีแค่นี้สำหรับลูกเล่นของเข็มขัดชุดนี้นะครับผมก็คือให้มาแค่2 Gochizo นะครับเดี๋ยวลองไปดูกับอันอื่นดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงเนาะ มาเริ่มกันที่ Candy เอ้ย Candy อะไร Gummy นะครับผม Poppin Gummy นะครับจะเล่นแบบคร่าวๆพอนะครับไม่ได้เล่นทุกตัวที่ผมมีนะ ไฟสีม่วงนะครับ Gummy จะเป็น Poppin Gummy Yummy นะครับผมถ้าไม่ตาย ก็จะเป็น Poppin Gummy End นะครับ เดี๋ยวมาลองดูอันนี้นะครับผมที่ผมบอกว่าบอร์ดมันเหมือนกันเนี่ยจริงไหมนะครับมา เห็นไหมไฟสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับผม Candy นะ Vulcan Spicy Yummy นะครับ นั่นแหละนะเหมือนกันเดะเลยนะครับผมอันนี้ก็แย่หน่อยนะที่ไม่ได้เป็นเสียงใหม่นะครับ ต่อไปนะครับผม Caking แหกปากหน่อยนะครับผม Bite Cake นะครับ Caking Yummy นะครับเสียงเนี่ย ถ้าไม่ใช่ตัวหลักๆเนี่ยก็จะเสียงเหมือนกันแล้วก็ต่างกันแค่ชื่อเรียกนะครับ feel มันจะเหมือนกับ ตัวของ Valen Buster เลยนะอย่างที่บอกไปนะเสียดายตรงนี้แหละ Caking End นะครับ ต่อไปนะครับผม Fantastic Gochizo นะครับสีมันคล้ายๆกันดีนะ Music นะครับ นั่นแหละครับ sing a song แต่ว่าตะโกนยา <sighs> นี่คือมัน music นะแต่มันยา อย่างเงี้ยคืออย่างกาโบเนี่ยมันมาแบบ แบบอย่างน้อยมันก็แบบทำเหมือนทำนองร้องเพลงมันทำเพลงใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันคือมันยาอย่างเงี้ยออกมาแล้ว อะไรอ่ะ <laughs> นะครับเสียดายนะ ต่อไปจะลองตัว Legend Rider บ้างนะครับ Geats Yummy นะครับเสียงก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปว่านอกจากเสียงเรียกชื่อแล้วไม่แบบอันนี้เลยนะ อย่างน้อยก็มีแยกให้ว่าซุโยยนะครับแบบแข็งแกร่งในหมวดของ Legend Riders นะครับ ต่อไป Den-O นะครับ Den-O นะครับผม พูดถึงวาเลนก็เอามาเลยนะครับผมเอามาเล่นกับตัวที่ได้มาใหม่นะครับ จะเป็น Assist นะครับผมไฟสีเหลือง ถ้าเป็น assist เนี่ยก็จะลากไปเข้าท่าไม้ตายเลยนะครับ ต่อไปนะครับผม Vulcan Spicy Assist เหมือนกันนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ กัมมี่นะครับ แล้วก็ไฟสีเหลืองเนาะ สดใสไม่เหมือนหน้าตาเลยนะครับผมเสียงที่ออกมา เป็นเสียงของ Sparking Gummy นะครับถ้าไม่ตาย ก็จะเป็น Sparking Gummy Shock นะครับ ตอนแรกผมฟังเป็น Chop ที่แปลว่าแบบสับหั่นอะไรอย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปก็คงไม่ต้องลุ้นกันนะครับ ก็คงเดากันออกนะว่าเสียงจะเป็นแบบไหน Candy พร้อมกับไฟสีชมพูแบบนี้นะครับ ชัดเจนมาก ก็คือ Vulcan เปลี่ยนชุดนั่นเองนะครับ นั่นแหละ <laughs> หอมปากหอมคอนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว DX HENSHIN BELT BITTER GAVV and GOCHIZO Holder Set นะครับ พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันน่าผิดหวังแล้วก็รู้สึกว่ามันเลื่อนน้อยนะครับ นั่นแหละ เสียงมันซ้ำเยอะ ก็ต่างแค่ชื่อเรียกอะไรเงี้ย ในราคาที่เท่ากันหรือใกล้เคียงกับตัว DX HENSHIN BELT Gabu ทั่วไปที่เป็นเซ็ต ชุดใหญ่ที่มากับ Holder เนี่ยผมเชียร์อันนั้นมากกว่านะครับ อันนี้ถึงมันจะเท่ก็จริงอ่ะความเท่ผมไม่ติดเลยนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของลูกเล่นเนี่ยกาบุสีแดงผมให้ผ่านมากกว่านะครับ อันนี้ผมให้สัก 7.5 พอนะครับ ตอนแรกอย่างน้อยผมมองว่าแบบอย่างแบบ Legend Riders เนี่ยใส่มาเป็นแบบเสียง Dark Rider ก็ยังดีนะครับ เหมือนของพวก Zillion Driver ที่ เวลาเอามาใช้กับตัว Rest Buckle ของ Rider เนี่ยก็จะเป็นเสียงร่างสุดยอดอะไรเงี้ย ตอนนี้อยากเป็นแบบเป็น Dark Rider อะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบแค่อ่านชื่อเหมือนยูโซอันอื่นเลยนะครับ นั่นแหละเสียดายเสียดาย ถ้าทำอย่างนั้นมานี่คือแบบกรีดการ์ดแล้วมันจะคุ้มราคามากๆเลยนะคุณผู้ชมนึกออกปะ อันนึงเอาไปเล่นกับเสียงไรเดอร์ปกติ อีกอันนี้เอามาเล่นกับพวก Dark Rider อะไรอย่างเงี้ยจะแบบสร้างสรรค์กว่านี้เยอะเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้ลูกเล่นเป็นยังไงนะครับ ผมอะไรยังไงคุ้มค่าหรือเปล่านะครับสำหรับคุณผู้ชม ถ้าใครสนใจตัวนี้เนี่ยก็ไปหาได้ในกลุ่มซื้อขายหรือว่าในแอปส้มนะครับ ผมมีขายแล้วนะครับ เข้าไทยแล้วนะครับราคาก็ใกล้เคียงกับตัวกาบุสีแดงเลยนะครับผมที่เป็นเซตปกติพร้อมกับตัว holder นะอันนี้นะครับผมไม่มีชุดเล็กที่ไม่มี holder นะครับ จะมีแค่แบบเดียวก็คือที่มันมาพร้อมกับ holder นะครับ ถ้าผมผิดพลาดข้อมูลตรงไหน อยากจะเสริมเพิ่มเติมข้อมูลอะไร หรือว่าอยากพูดคุยกันก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ comment section ด้านล่างเลยนะครับ และคุณผู้ชมท่านไหนนะครับผมอยากที่จะ support ผมโดยตรงเลยก็สามารถกด Super Thanks ได้ตรงนี้เลยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ หรือว่าท่านไหนนะครับผมที่อยากจะติดตามไลฟ์สไตล์การเก็บของเล่นของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการบ่นการไลฟ์ข่าวสารต่างๆ การพูดคุยอะไรอย่างนี้ ก็สามารถมาติดตามได้ใน IG นี้เลยนะครับ ผมก็จะสิงในที่นี้หลักๆเลยนะครับ หรือว่าถ้ามีของที่น่าสนใจหรือว่าลุงบันเนี่ยปล่อยอะไรมาก็จะมาโพสต์ใน YouTube ด้วยนะครับ ผมจะมีแค่ 2 ช่องทางเท่านั้นนะครับ มี IG กับ YouTube นะครับ และที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Bye Tokami Bye Tokami.